หลายคนนะคะถามว่าจูนอะมาถ่ายแบบที่ไต้หวันได้ยังไงใช่ปะจะบอกว่า
ไปทำงานใช้เงิน สิบห้า บาท เลิศเวลาสาว
แล้วทีมงานทุกคนเรียกฉันว่าเจนหมดเป็นอะไรเอ่ย ชื่อจูนค่ะ
Morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะจะพามาดูหนึ่งวันของชีวิตนางแบบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่านะคะ จะเก้าโมงแล้วอ่ะแล้วเดี๋ยวเช้านี้คุณจัสตินไปส่งนะคะอ่ะไป ง่วงมากนะคะทุกคน แต่คืออันนี้คือ late แล้วนะ ปกติกองอื่นเขาจะนัดแบบเจ็ดโมงหกโมงอะไรเงี้ย อันนี้คือนัดเก้าโมงตรงเราก็ออกแปดโมงกว่าอะไรเงี้ย เพราะว่าบ้านจูนก็อยู่ใจกลางเมืองมันก็แป๊บเดียวเนาะสิบนาทีก็ถึง ไม่ต้องเผื่อเวลาเยอะเหมือนกรุงเทพอะไรเงี้ยใช่ไหม ตอนเช้าทุกครั้งที่ไปถ่ายแบบนะคะคุณจัสตินก็จะไปส่งนะคะ ก็จะประหยัดเงินไปได้หนึ่งกลุ่ม ค่ะกลับจูนก็กลับรถเมล์สิบห้า ดอลลาร์หรือ สิบห้า บาท กินข้าวฟรีอีกหนึ่งมื้อ จบมื้อเย็นจูนก็ไม่กินแล้ว ไปทำงานใช้เงิน สิบห้า บาทเลิศเวลาสาว น้ำก็พกไปเอง เพราะว่าที่ไต้หวันเขาจะแบบน้ำแพง น้ำขวดละ สามสิบอะไรอย่างเงี้ย น้ำเปล่านะ คนที่นี่ก็จะนิยมพกกระติกน้ำไปเองอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้จูนก็จะพาไปดูหนึ่งวันนะจ๊ะ ว่าการทำงานของนางแบบไทยที่ไต้หวันเนี่ยเป็นยังไง ตอนนี้จูนได้งานแบบประจำแล้ว คือถ่ายทุกอาทิตย์เลยนะคะ ของแบรนด์ ยู ยู Active ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดังมากของที่ไต้หวัน สาวๆไต้หวันคือต้องรู้จักแน่นอน แล้วคือจูนอะกำลังจะเป็น partner เขาคือถ่ายแบบให้แบรนด์เขาแล้วก็ดูคุณภาพเสื้อผ้าของเขาอะไรอย่างเงี้ย มันดีอะคุณภาพมันดีมาก เราก็กำลังจะเป็น partner ของเขารับไปขายที่ไทยนะคะ รอติดตามแล้วทุกคน เอาสิ มันเลิศปีนี้จะต้องรวยสักปีเหรอวะ อันนี้ก็เป็นมื้อเช้าของจูนทุกครั้งที่ไปถ่ายแบบนะคะ อืม จะด้วย ลองท้องเพราะว่าเดี๋ยวเที่ยงครึ่งครึ่งก็ทานข้าวแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายวันนี้ก็สี่ชั่วโมงเบาๆเดี๋ยวเจอกันที่สตูดิโอค่ะ Thank you. Bye bye. Bye. Hi, good morning.
Hi.
早安。
早安。
Bye.
肚子好饿。
เออ bye go go go. นี่ถึงสตูดิโอแล้วนะคะกำลังไปขึ้นไปด้านบน
How long uh, you don't see your parents?
One and a half years.
Oh, so long ah.
Yeah, so long. Your English เหมือน how อ่ะไปถึงสตูแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นสตูของช่างถ่ายภาพนะ รวยไม่ไหว เอ๊ะ Hi morning Eddie hello morning เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าทำผมกันจ้า นี่นะคะฉันต้องมีขนตามาด้วย เพราะว่าเป็นคนต้องมีขนตานะ ตอนนี้ไม่ได้ต่อผมให้ช่างนะคะ มาถึงก็ทำผมเลยนะจ๊ะ อย่ารอช้า
ทีมงานก็เตรียม เสื้อผ้านะคะ เอามารีด ช่างภาพก็เตรียมไฟเตรียมเฟยนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวเตรียมไปถ่ายกันเลยค่ะ อันนี้คือเสื้อผ้าที่เราจะถ่ายวันนี้นะคะ ไป
下身。
เลยนี่นะคะ
腿裤哇，
สั่งอาหารอะไรโยไหมแฮปมา
嗯，猪脚，
哎，这应该可以。
这个吗？这不知道
哎，你店有没有用错啊？这是南港哎。
สั่งข้าวก็ถามจะกินอะไรฉันบอกกินขาหมูค่ะ
哦，
นางแบบกินขาหมู
差点就错了。
Yes
哦，
yes โอเค thank you เขินเวอร์นางแบบเขาถามนางแบบกินอะไร
嗯。
กินขาหมูซะอยากกินขาหมู แล้วมื้อเย็นจูก็ไม่กินแหละกินมื้อเดียว แล้วเขาก็เลี้ยงข้าวในงบสองร้อยถ่ายไม่กี่ชุดเดี๋ยวพักก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะ ว่าว่าจูเนี่ยเข้าวงการถ่ายแบบที่ไต้หวันได้ยังไงค่ะ
โอเคค่ะทุกคนได้เวลาทานข้าวกลางวันนะจ๊ะเวลามาทำงานจูก็จะคิดว่า วันนี้จะกินอะไรดีเพราะว่าเขาก็จะ เลี้ยงเรามื้อกลางวันนะบางกองถ้าไปเช้าก็เลี้ยงมื้อเช้าด้วยแต่จูนไม่ค่อยกินมื้อเช้าก็กินกล้วยอะไรง่ายๆนะคะตอนนี้คิดถึงข้าวขาหมูที่ไทยมากรอกลับไปกินที่ไทยนะจ๊ะที่ไต้หวันข้าวกล่องเนี่ยนะคะร้อยห้าสิบ มีผักเคียงมีเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเซตของเขานะคะมีไข่ อร่อย มีหลายคนนะคะถามว่าจูนอะมาถ่ายแบบที่ไต้หวันได้ยังไงใช่ปะ จะบอกว่า ลูกค้าทุกคนคือเขาเจอจูนใน ไอ จีนะอย่างที่บอกว่าตอนนี้ทุกคนโซเชียลมีเดียมันแบบ มันสำคัญนึกออกปะใครเวลาใครใครเขาจะหาอะไรเขาก็ เวลาเราจะ search หาอะไรเราจะ search ในอินเทอร์เน็ตก่อนเลยนึกออกปะแต่จูไม่ได้เข้าไปแบบเอเจนซี่เอเจนซี่อะไรนะคะแต่คิดอยู่ว่าปีหน้าไม่ก็ปีนี้เนี่ยแหละ จะลองเข้าไปอยู่ในเอเจนซี่ดูเพราะว่างานอาจจะได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย ซุปมิโซะก็อร่อยอะ ไต้หวันเป็นประเทศที่แบบ อาหารหน้าตาไม่น่ากินแต่อร่อย อร่อยอะ แล้วทีมงานทุกคนเรียกฉันว่าเจนหมดเป็นอะไรเอ่ย ชื่อจูนค่ะเรียกเจนทุกทุกที่ทุกทุกทีมทุกแบรนด์งง เรียกถูกบ่อยมากคนไต้หวันเขาไม่มีใครชื่อจูนกันหรอ แต่เราไม่อยากเถียงก็ไม่เป็นไร โกเขาเขินก็ไม่เป็นไรให้เขาเรียกเจนต่อไปเจนก็เจนจ้ะ อร่อย จูนชอบทำงานกับทีมยูยูมากอะค่ะ ทำแล้วสบายใจมันชินกับเราอะทำมาทุกอาทิตย์มาสามเดือน ตอนนี้ถ่ายครึ่งทางละเหลือไม่กี่ชุดก็เสร็จละแล้วก็กลับบ้านนะ ชิลๆเลย มันแล้วแต่แบรนด์บางแบรนด์ก็เสื้อผ้าเยอะบางแบรนด์ก็เสื้อผ้าไม่เยอะแต่เราแต่รายได้ก็จะเป็นชั่วโมงไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่จูนทำงานกับแบรนด์นี้แรกๆใช่ปะเขาก็สั่งข้าวให้อะไรเงี้ยเขาถามจะกินอะไรจะบอกว่าสั่งเลยสั่งเลยกินกินอะไรก็ได้แล้วคือจริงๆจูนเป็นคนชอบกิน local food แบบอาหาร local ใช่ปะชีสั่งอันนี้ซาเลตาสปาเกตตี้แบบแบบอาหารอิตาลี คือเบาด้าไงเบาด้าฝรั่งแต่จริงๆชอบแบบข้าวขาหมูถ้าอยู่ประเทศไทยคือส้มตำปลาร้านะจ๊ะสาว ที่นี่มันก็มีแต่ว่าเขินเนาะ มีหลายคนบอกว่าถ่ายแบบได้เงินดีเออมันก็ดีจริงแหละแต่อย่าลืมว่าค่าทำหน้าเดือนละเท่าไหร่เลเซอร์ ขนทุกที่อะไรอีก ค่า diet ต้องดูแลหุ่นขัดผิวรายได้โอเคพอสมควรแต่ค่า maintenance ร่างกายเบ้าหน้าครีม อะไรเงี้ยมันก็สูงตามนึกออกไหมทุกคนคือมันต้องใช้หน้าใช้หุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะบอกว่าเงินที่ได้มาก็ไปทำหน้าหมดสาว จบ บายบายดี เสร็จงานแล้วค่ะกลับบ้านทุกคนเสร็จแล้วค่ะ สี่ชั่วโมงนะจ๊ะวันนี้นางเป๊ะมากเวลาบ่ายโมงครึ่งปุ๊บปล่อยเลย มาถึงเก้าโมงครึ่งนะคะเริ่มงาน อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวจะกลับโดยรถเมล์นะจ๊ะ จ้ารถเมล์มาแล้ว ชื่อ การกลับจ้ะ ค่ะอยู่บนรถเมล์แล้วขามาให้คุณจัสตินมาส่งค่ะกับนั่งรถเมล์กับ รถค่ะเรามันคนพื้นที่ท้องถิ่นไต้หวันอยู่แล้วทุกคนถึงบ้านแล้วนะคะ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาดูการถ่ายแบบหนึ่งวันนะคะของจูดไปละบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง June Dujdarint ทีวีสไปไต้หวันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
My English so bad.
Very good. Your English good.
How long?